วันนี้ก็จะมาสอนทำเสื้อยืดในเกม Roblox กันนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปใน Roblox กันค่ะ แล้วรอกันนะคะ แล้วก็ ให้ทุกคนรอก่อนรอไปเรื่อยๆเลยพอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ให้กดไปคำว่าอวตารค่ะ มันแอบแหลกๆหน่อยนะ เพราะว่ามือถือมันยังร้อนอยู่ และให้กดไปที่ ปรับแต่งนะคะ รอก่อนนะคะ โอเค เข้ามาในนี้แล้วให้หาคำว่าเสื้อผ้าค่ะ มีเสื้อผ้าไหม และเลื่อนหาคำว่าเสื้อผ้าขัดสีนะคะ แล้วก็ ดูเสื้อที่เราทำเยอะมากเลยนะคะ มีแต่อันสวยๆบางอันก็ทำผิดแต่ไม่รู้ว่าจะลบอันไหนลบแบบไหนออกค่ะ ไม่รู้ว่าเขาต้องลบ ยังไง เราก็เลือกไปจนกว่าจะ หมดที่เสื้อเราทำนะคะ โอเคออกมาแล้วก็รอหาคำว่าเพิ่มเติมค่ะ กดไปที่เพิ่มเติม กดคำว่าสร้างสรรค์ รอ แล้วก็รออีกนะคะ โอ้ข้างนอกมีเสียงอะไรวะ ก็รออีก แล้วก็กดไปหน้าบนสามขีด แล้วกดอันที่สองนะ กดอันที่สองค่ะ เลื่อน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 กดจนกว่ามันจะมี ตัวอังกฤษขึ้นมา กดไปที่อวตาร กดไปที่ขัดสีนะคะ แล้วก็ กดที่ ตรงเสื้อ ไม่ใช่ กดที่อันตัวภาษาอังกฤษสีขาวๆค่ะ แล้วก็กดไปที่ตรงรูปภาพนะคะ เลือกรูปภาพที่เรา ดาวน์โหลดมาเลยค่ะ แล้วก็ ลบตัวอังกฤษแบบนี้ออก แล้วก็จะเป็นตัวเลขอันใหม่ ให้เป็นเลข แบบนี้นะคะ7ทุกสิ่ง7ตัวแล้วก็7 1ใส่อันไหนก็ได้แต่ต้องทำตามนะคะ รอเลยค่ะ โอเค มันได้แล้วนะคะ นี่ แค่นี้โอเคได้แล้วนะคะ